จากกรณีที่มีคลิปคลิปหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นผู้ชายเนี่ยแต่งตัวคล้ายทหาร แล้วก็ขับรถของทางราชการด้วย แล้วก็มีการโต้เถียงกับประชาชนเนี่ยที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยสัญจรไปมาเนี่ยบนถนนบริเวณถนนบรมราชชนนี ก็เหตุเกิดเนี่ยประมาณสักวันที่ สิบเอ็ด มีนาช่วงค่ำคืนนั้น โดยกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เนี่ยเขาได้ตรวจสอบคลิปดังกล่าวแล้ว พบว่าบุคคลดังกล่าวที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นทหารในสังกัดชั้นประทวน ชื่อจ่าสิบตรีนิเวศฤทธิ์ธรรมท่านผู้ชมนะฮะก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่ากระทำผิดวินัยทหารประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง เช่นอะไรบ้างล่ะ เอารถของทางราชการไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ดื่มสุรา ขับขี่รถขณะมึนเมา ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อประชาชนที่ใช้ถนนเส้นนี้เนี่ยแล้วก็แต่งกายไม่ถูกต้องไม่เรียบร้อยตามระเบียบ ที่สำคัญใช้กิริยาวาจาไม่เหมาะสมกับประชาชนในเส้นทางสาธารณะ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับหน่วยงานด้วย กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เนี่ยพิจารณาแล้วมีคำสั่งลงโทษปลดออกจากทหารเลยนะท่านผู้ชมนะ ออกจากราชการเลยแล้วก็ถอดยศอีกด้วย แล้วก็ไม่มีบำเหน็จบำนาญให้อีกด้วย มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนา ก็คือเมื่อวานนี้ สุดท้ายเนี่ยยังส่งตัวดำเนินคดีด้วยนะ ทั้งทางวินัยและก็ทางอาญากับศาลทหารต่อไปด้วย เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง และนอกจากนี้เนี่ยยังลามไปอีกสองคนนะท่านผู้ชมในสังกัดเนี่ยก็เป็นชั้นประทวนเหมือนกันก็คือมีจ่าสิบเอกแล้วก็จ่าสิบตรีอีกสองคนตำแหน่งครูฝึก เนื่องจากว่านั่งดื่มสุรากับจ่าสิบตรีนิเวศเนี่ยแหละก็ออกเหมือนกัน โดนออกจากราชการเหมือนกัน แล้วก็โดนถอดยศเหมือนกันด้วย และก็ไม่มีบำเหน็จบำนาญเหมือนกันด้วยท่านผู้ชมนะฮะทั้งนี้เนี่ยกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เนี่ยก็ขออภัยต่อประชาชนผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้รับความเดือดร้อนที่กำลังพลดังกล่าวเนี่ยประพฤติตนไม่เหมาะสมนะและแสดงกิริยาวาจาที่ไม่สมควร ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางหน่วยได้กวดขัน เน้นย้ำกำลังพลอยู่เสมอ ให้ประพฤติตนเนี่ยปฏิบัติตนเนี่ยให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด และให้เป็นที่พึ่งของประชาชนท่านผู้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่มันต้องเป็นอย่างนี้ออกเลยดีที่สุดจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้กับใครหลาย ๆ คนนะที่กำลังจะประพฤติผิดประพฤติไม่ดีเนี่ยยังมีอีกหลายคนนะฮะยังมีอีกเยอะในหน่วยงานราชการเนี่ยดูไว้ฮะเขาเชือดไก่ให้ลิงดูแล้ว ขอบคุณครับ